LED Lenser SOLidline ST2 นะครับ ตัวนี้ราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาท หรือ ห้าร้อยสามสิบ นี่แหละ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นไฟฉาย LED ขนาดพกพานะครับ Sub Compact LED ที่ใช้แบตเตอรี่ Triple A หรือว่า สาม เอ นะครับ อัลคาไลน์ตอง A นั่นแหละ ตัวโครงสร้างของไฟฉายหลักจะเป็นอลูมิเนียมอลลอย anodize เป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหัวก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแต่ anodize เป็นสีเงินเทา ด้านในจะมี optical lens นะครับ ซึ่งบรรจุ LED เท่าที่ดูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น Nichia นะครับ แต่ไม่รู้เป็น Nichia เวอร์ชันอะไร หรือไม่ก็เป็น Cree เอ็กซ์ พี จี Series นะ เอ็กซ์ พี จี ทู เอ็กซ์ พี จี ทรี ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ Optical ก็ช่วยกระจายแล้วก็รวมแสงนะครับ ตามนี้เลย Body ก็จะเกลี้ยงๆแบบนี้ แล้วบอกว่าเป็น Solid Line ST2 นะครับ ขนาดก็ย่อมๆ เล็กๆนะครับ ขนาดอยู่ในมือประมาณนี้ผอมๆ ส่วนของคลิปนะครับ ติดตั้งมาแบบทรงปากกาคือเหน็บเข้าไปบริเวณด้านข้างของตัวตัวท่อตรงนี้นะครับทำให้เหน็บพกได้สะดวกไม่กลัวกระเด็นหลุดหาย แล้วก็จะมีdetent ตรงนี้และตรงนี้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวไฟฉายมันกลิ้ง หรือว่าหลุดออกจากกระเป๋า ส่วนสวิตช์ท้ายเป็นสวิตช์ยางที่นูนสูงนะครับ กดง่ายมากๆเลย แตะติดปล่อยดับด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบนะ ส่วนการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็คือขันฝาท้ายออกในลักษณะนี้นะครับ จะมีสปริงโหลดที่ท้าย และแบตเตอรี่ที่คุณแอชใส่มาเป็น LED Lenser เอง alkaline นะครับ Ionic นะครับ Ionic Triple A เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ใช้แล้วทิ้งนะครับ ขนาด แอล อาร์ ศูนย์ สาม เนาะ Made in China แต่เป็นแบรนด์ LED Lenser เองนะครับ alkaline คือใช้แล้วทิ้งอะเนาะ ใช้แบต alkaline ทั่วไป หนึ่งจุดห้า หรือว่า Nickel Metal Hydride ที่มีแรงดัน หนึ่งจุดสอง รวมถึงลิเธียมไอออนที่เป็น หนึ่งจุดห้า ได้ด้วยนะครับ O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นอย่างต่ำๆน่าจะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ แต่จริงๆ น่าจะสูงกว่านั้น อาจจะเป็น ห้า หก เจ็ด แปด การคลายฝาเล็กน้อยนะครับทำให้ไฟฉายกดใช้งานไม่ได้นะครับ lockout ส่วนการขันฝาสุดก็จะเป็นการพร้อมใช้งาน ซึ่งไฟฉายจะมีโหมดใช้งานอยู่หลักๆ ก็คือ สาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็คือแรงที่สุดนะครับ เบากลางนะครับ แล้วก็เบาสุดนะแรงสุด เบากลางแล้วก็เบาสุดนะครับ โดยการเลือกใช้งานคือกดคลิกลงไปให้สุด แสงก็จะติดขึ้นมา แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟฉายที่เหมือนจะเป็น max reset ด้วยนะครับ เมื่อผมกดโหมดกลางไปนะครับ เลือกโหมดกลาง แล้วผมปิดโหมดกลาง เปิดมาใหม่ ไฟฉายจะข้ามไปโหมดเบาสุดนะครับ เออ กลายเป็น next mode memory ไปซะงั้น เดี๋ยวลองดูนะครับ เบาสุดนะครับ ถ้าเป็น next mode เปิดมาอีกทีจะเป็นแรง ลองดูเนาะ อ่า จริงด้วยนะครับ ถ้าเป็นแรง เปิดมาใหม่จะเป็น medium ถ้าเป็น next mode นะครับ จริงด้วยนะครับ เป็น next mode memory ไม่มี mem นะครับ ลองดูแสงกันครับผม ดับสนิทคือแบบนี้นะครับ อันนี้คือโหมดแรงสุด เดาว่าอยู่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กว่าลูเมนส์นะครับ นิด ๆ Medium นะครับ ลดลงหน่อยนึง แล้วก็ Low นะครับ แค่นี้จะมีอาการเต้นๆของแสงบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่น่าจะเบานะครับ ลองดูแสงหลังมือผมตรงนี้นะครับ ว่ามันจะมีรายละเอียดตรงนี้มากน้อยแค่ไหนลองดูเนาะ อันนี้แรงสุดนะครับ อันนี้ medium แล้วก็อันนี้เบาสุดนะครับ ก็เป็นแสงที่มีลักษณะ hotspot โตๆหนาๆ spill หนาๆเหลืองๆนะครับ เพราะว่าตัว LED ที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็น LED ขนาดเล็ก จับคู่กันกับตัว optical lens นะครับ ที่ให้แสงที่มีการกระจายตัวของตัว pattern แสงที่เหมาะกับการใช้งานระยะใกล้ๆมากกว่านะครับ แบบพกติดกระเป๋าเดินทางหรือว่ากระเป๋าเกียร์พวกนี้แล้วก็ใช้ส่องอะไรที่มันอยู่ไม่ไกลออกไปมากนักนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดเล็กน้ำหนักเบาหาง่ายด้วยนะ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูว่าตัวนี้เขาหนักเท่าไหร่นะครับ พร้อมแบตเตอรี่พร้อมใช้ สามสิบแปด กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความยาวน่าจะประมาณ สาม นิ้วกว่านะ สามจุดแปด นะครับ นิ้วหรือ เก้าจุดหก เซนติเมตรนะครับ เป็นไฟฉายขนาดเล็กเรียบง่ายนะครับ ก็แสงดีนะครับ แล้วเป็นแตะติดปล่อยดับด้วยนะ แต่ที่ผมไม่ชอบเนี่ย มันเป็นข้ามไปโหมดต่อไปนี่แหละนะ จริงๆ น่าจะเป็น max reset หรือว่า medium reset ก็ได้ หรือจะมีเมมก็ได้แล้วแต่นะ แต่ผมไม่ค่อยชอบที่มันข้ามโหมดนี่แหละ บางทีเปิดแล้วอยากจะเปิดแรงอีกนะครับ ปิดไปพอเปิดมาใหม่ปุ๊บ อ้าว กลายเป็นระดับอื่นเฉยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่รู้ผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณเจ้าของอุปกรณ์ทุกคนที่ให้ยืมรีวิว แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดี Hebi out.